ครับ
ครับผม สวัสดีนะครับ
โอ้โห วันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่
สวัสดีหนึ่งรอบ
in style อย่างแท้จริงแขกท่านผู้มีเกียรติครอบครัวสื่อมวลชนแฟนคลับทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณปรางและคุณโอบด้วยนะฮะ ส่งพลังส่งกำลังใจขึ้นมาด้านบนเวทีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ร่วมพูดคุยกันแบบยาวๆ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเขาเรียกว่าพาไปทุกซอกทุกมุมของบ้านของเราในวันนี้
ได้เลยครับ
นะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยอยากจะขออนุญาตถามนิดนึงดีกว่าสำหรับในฐานะที่เป็น
ครับผม
user ผู้ใช้จริงใกล้ชิดกับนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีของ Hisense
ครับผม
อยากจะให้นิยามความเป็น Hisense นะฮะที่ตัวเองสัมผัสมารู้สึกว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
เริ่มกันที่ Lady First ไหม Lady First เลย
เลยค่ะ
ได้ครับผม
คือจริงๆแล้วสำหรับปรางจริงๆเป็นคนชอบแต่งบ้านแล้วก็การแต่งบ้านเนี่ยเรารู้สึกว่า
ครับผม
มันต้องบวกกับเทคโนโลยีตอนนี้ที่มันต้องทันสมัยถูกไหมคะแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ย
อืม
จริงๆปรางเป็นคนตื่นเต้นกับเทคโนโลยีอะไรต่างๆที่มันเข้ามาอยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเข้ามาอยู่ในบ้านเราอยู่เสมอแต่ว่าบวกกับเทคโนโลยีเนี่ยต้องมีความสวยงามด้วยเพราะเราแบบเป็นผู้หญิงเราชอบแต่งบ้านอะไรเงี้ยปรางเลยรู้สึกว่า
อ่า
Hisense คือครบทั้งเทคโนโลยีและความสวยงาม
คือแปลว่าฟังแล้วเนี่ยเหมือนจะเน้นไปที่เรื่องของความสวยงามซะเยอะในฐานะของพ่อบ้านใจกล้าดีกว่า
ครับผมผมเคยเป็นแบบนั้นเหรอครับ
นะฮะ <laughs> นะฮะสำหรับ Hisense นิยามสำหรับคุณโอบเป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วผมว่าตอนนี้นะครับ Hisense เขาออกแบบนวัตกรรมใหม่ออกมาเยอะแยะมากมายนะครับ อย่างล่าสุดเมื่อตะกี้ที่ผมเห็นไป ผมได้ยินเขาบอกว่าสามารถขยายหน้าจอได้ถึง 300 นิ้วเลยทีเดียว
อ่า
แล้วก็เป็นระดับ 4K ด้วย
ครับผม
ไม่จำเป็นจะต้องฉายที่ผนังสีขาวอย่างเดียว ฉายที่ผนังอะไรก็ได้ ผมทึ่งมากๆ
อืม
แล้วผมรู้สึกว่าตอนนี้ครับเป็นการตอบโจทย์ผู้บริโภคที่ดีมากๆเลย ผมรู้สึกว่าน่าจะเข้าถึงผู้บริโภคด้วยเรื่องราคา แล้วก็ด้วยเรื่องนวัตกรรมที่ทำออกมาให้ใช้จ่ายเขาเรียกว่าอะไรครับ ให้สามารถใช้งานได้ง่ายมากขึ้นด้วยครับ
ราคาเข้าถึงได้จับต้องได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะที่เราพูดอยู่เนี่ยนะฮะหลายๆท่านสามารถที่จะเหลือบตาไปดูได้มีจอฉายโปรเจคเตอร์อยู่ภาพคมชัดสวยมากอยู่ในโซนด้านในของ
ใช่แล้ว
Hisense นะฮะแต่ว่าวันนี้ก่อนที่จะพาทั้งสองท่านไปเปิดบ้านไปล้วงทุกซอกทุกมุมของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับโอกาสนี้ขออนุญาตที่จะถ่ายภาพกันสักนิดนึงดีกว่านะครับเรียนเชิญท่านผู้บริหารให้เกียรติขึ้นสู่ด้านบนเวที
ครับผม ครับ